จับ
ได้ได้หยัง
อะไรเจ้าจับ
เสียไม่หยัง
เอาบ้าเด่น
เล่นหยังล่ะบอกกัน
เด่นเจ้าจับ
ก็นั่นล่ะก็ฮู้อยู่เล่นหยังโทรศัพท์
เจ้าจับ เจ้าจับเหลี่ยมแม่
เสียมาเฮ็ดหยัง
ก็ ก็เปิด เปิด ส่วนไป ก็
เขาพี่อยากได้บ่
ส่วนไปแม่
เอออยากได้บ่
ต่อไปเจ้าจับเหลี่ยม
ติ มีเงินอยู่บ่
ไม่รู้
ใส่
อืม
<laughs> บ่มีเงินมันก็สิซื้อบ่ได้ตัว <laughs> มีบ่เงิน
อืม
<laughs>
ชื่อ
บ่มีคือสิซื้อได้ ไปหาของเงินมา ไป ได้พาไปซื้อ
ผู้ใดมีเงินผู้ใดมีเงินบอก
<laughs> ขอเงินสิขอเงินผู้ใด
สอง เนี่ย
เฮียเมียบ่มี เฮียบ่มีเงินต้องขอผู้ใด ฮะ สิเอาบ่โทรศัพท์เอาไปเฮ็ดหยังเกาะคืออยากได้
ไปไปเล่นไปเล่นไปเด็ก
เล่นอิหยังล่ะ
เจ้าจับ
เป็นไอ้ติเล่นโทรศัพท์ อืมขอเงินก่อนขอเงินผู้ใด
คนคน คนคนเป็นดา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 
<laughs>
ดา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 
เออ
ดา ดาดา